สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูจะมาแนะนำเคล็ดลับหรือเทคนิค ในการถักเสื้อนะคะสำหรับมือใหม่ จะมีคำถามหลายๆคำถามนะคะ ครูจะมาอธิบายเป็นวิดีโอเลยแล้วกันนะ อันดับแรกเลยก็คือว่าคำถามจะขึ้นต้นด้วยที่ การขึ้นต้นลายครั้งแรกนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปดูหรือเราไปเรียนกับใครที่เป็นวิดีโอหรือเป็นคลิปนะคะ ลักษณะของการขึ้นต้นลายเนี่ย ถ้าเราดูแล้วรอบอกของเรากับต้นแบบไม่ได้ห่างกันมาก ให้เราขึ้นต้นลายหรือขึ้นจำนวนห่วงเท่ากับจำนวนคลิปที่เราดูนะคะ เท่ากับจำนวนที่คุณครูท่านนั้นสอน เพราะว่าการขึ้น การขึ้นลายครั้งแรกนะคะ หรือการขึ้นคอเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงการ มันไม่ได้หมายถึงรอบอกของเรานะ การขึ้นลายหรือการขึ้นคอครั้งแรกเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราทำแล้วเราสามารถที่จะสวมได้นะคะ ให้เราขึ้นตามต้นแบบได้เลย แต่ถ้าต้นแบบกับรอบอกของเราเนี่ยนะคะ มันห่างกันมาก อย่างที่ต้นเอ่อสมมุติว่าต้นแบบนี่ครูสอนรอบอกสามสิบหกนะคะ แต่ผู้ถักเนี่ยรอบอกสี่สิบ สี่สิบสี่อ่ะอย่างเงี้ย อันนี้มันห่างกันมาก จะต้องเพิ่มลายนะคะ จะต้องเพิ่มลายหรือเพิ่มจำนวนห่วง อ่ะ นะคะ ครูสรุปนิดนึงว่า ถ้ารอบอกของเราไม่ได้ห่างจากต้นแบบมาก ขึ้นตามต้นแบบเลยแต่ถ้าห่างกันมาก อย่าง สามสิบหก นิ้วกับ สี่สิบสี่ เนี่ย มันห่างกันมาก จะต้องเพิ่มห่วงหรือเพิ่มจำนวนลายเข้าไปนะคะ ในที่นี้ครูจะพูดถึงเฉพาะ เอ่อ ที่ใกล้เคียงกันแล้วกัน เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวนะคะ หลังจากที่เราขึ้นคอตามต้นแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราถือเกณฑ์รอบวงแขนเป็นสำคัญ อ่าเราก็ถักตามต้นแบบมาให้ได้รอบวงแขนเป็นที่ต้องการนะคะ เมื่อได้รอบวงแขนเป็นที่ต้องการแล้ว ก่อนที่เราจะรวบ ก่อนที่เราจะรวบทุกครั้ง ถ้าใครจะ ถ้าใครชอบชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานรีด ให้นำไปรีดก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้ต้น เอ่อ เราจะได้ความยาวของแขน หรือเราจะได้ความยาวของชิ้นงานเนี่ย เอ่อ เป็นความยาวที่ถูกต้องนะคะถ้าเรารวบแล้วถักให้เสร็จเป็นตัวแล้วนำไปรีด ได้บางชนิดนะคะ จะยืดมาก จะทำให้รูปแบบของชิ้นงานออกมา มัน มันเกินจริง เกินจาก เกินจากที่เราวัดนะคะ ถ้าสมมติว่ามันเกิน ถ้า เอ่อ เราเจอได้ที่มันแบบยืดไม่มาก ถ้ามัน เอ่อ เลยมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ได้บางอย่างนะคะ เวลาเรารีดมาเนี่ยมันยืดมาก เนาะ มันจะทำให้ชิ้นงานเกินความจริง เมื่อเราได้รอบวงแขนเป็นที่ต้องการแล้วนะคะ เรามาวัดรอบอกก่อนที่เราจะรวบนะ เรามาวัดก่อนว่ารอบอกเราได้ไหมนะคะ ถ้ารอบอกไม่ได้ ถ้ารอบอกไม่ได้ให้เราเพิ่มดอกใต้วงแขน ให้เราเพิ่มดอกใต้วงแขนนะคะ โดยการวัดว่าลายที่เราทำเนี่ยหนึ่งดอกเนี่ยมันได้ความยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วเอามาเพิ่มใต้วงแขน มาเพิ่มดอกใต้วงแขนนะคะ ให้เอ่อให้ได้รอบอกเป็นที่ต้องการ เวลาเราเพิ่มดอกใต้วงแขนเนี่ยให้เพิ่มเท่ากันนะคะ ถ้าข้างนี้เพิ่มหนึ่งดอก อีกข้างหนึ่งก็จะต้องเพิ่มหนึ่งดอกนะนะคะ ฉะนั้นว่าซ้ายขวาเนี่ยก็จะต้องเพิ่มเท่ากัน อันนี้เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราเอ่อถักเสื้อแล้วสามารถใส่ได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอถัดไปค่ะ